สวัสดีค่ะ ดิฉัน sirapat limpaiboon วันนี้จะพามาเที่ยวกลุ่มบ้านมะยิมนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งอยู่ในชุมชนโมคลานอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้จะพามาดูผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา ซึ่งมีมากมายกว่าอดีตเยอะไปเลยจะเยอะมากๆเลยนะคะ จากเดิมที่เคยมาเนี่ย กลุ่มค่อนข้างจะซบเซาเงียบเหงาไประยะหนึ่งนะคะ จากอดีตที่เฟื่องฟู นะคะประมาณ100 ปีที่ผ่านมาตามบันทึกทางประวัติศาสตร์เฟื่องฟูเป็นอย่างยิ่ง มีประมาณ100 กว่าครัวเรือน ปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่สิบครัวเรือน ก็และล่าสุดที่ไปตรวจเช็คดูก็มีไม่ถึง10 ครัวเรือน น่าใจหาย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะก็มีหน่วยงานต่างๆช่วยกันนะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนโมคคลานประชาสรรค์ ได้จัดตั้งกิจกรรมโครงการดีๆเหล่านี้ขึ้นมา จับมือกับทางกลุ่ม ของอาชีพนะคะ ในพื้นที่ชุมชนโมคคลานร่วมด้วยช่วยกันทั้งเด็กและผู้สูงอายุทำให้เกิดผลิตภัณฑ์มากมาย เช่นที่เห็นในวันนี้ จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่าที่ พี่สุรักที่สุดเลยที่พี่สุรักที่สุดก็คือ นี่เลยค่ะ ตะเกียงหญ้าเข็ดมอนค่ะ เป็นตะเกียงโบราณนะคะ ในโบราณของเราเนี่ยก็จะ ใส่ น้ำมันนะคะ น้ำมันพืชหรือน้ำมันใช้แล้วนะคะ แล้วก็ สอดเอาฝ้ายดิบนะคะ จุด อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ และมีช่วงหลังๆมาออกแบบพิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ เข้าใจว่าน่าจะหมดไปละ เป็นร่องในการที่จะทำให้น้ำมันอยู่ในพื้นที่ที่มีมากมากยิ่งขึ้น อยู่ได้นานขึ้นนะคะค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นตัวอย่าง ซึ่งเหมาะที่จะเป็นของที่ระลึกนะคะ จะเป็นงานแต่งงาน งาน วันเกิดนะคะ งานสิริมงคลทั้งหลายพาไปได้นะคะ หรืองานอื่นๆก็ได้ค่ะ สามารถเพราะว่าความหมายของแสงไฟเป็นความหมายที่มีคุณค่าดีในทุกโอกาส นอกจากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเตาดู หม้อ ดูไห ดู ภาชนะ กระปุก ออมสิน ที่ใส่ดินสอของกระจุกกระจิกกระถางทั้งหลาย มาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะที่พิเศษพิเศษ คืองานปั้นฝีมือ ของคนในชุมชนนะคะ อาจจะมีแบบให้ดูแล้วก็ผลิตออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นดูหน้าตาคล้ายกัน แต่เป็นผลงานที่ออกมาจากฝีมือจากจิตที่เป็นสมาธิความตั้งใจทุ่มเท นะคะ ออกมาชิ้นหนึ่งก็ต้องใช้เวลาแต่เป็นความเพียร ในความรู้สึกของจิตใจที่ให้กับเวลางานในแต่ละชิ้นออกมานะคะ ค่ะ ซึ่งงานในพื้นที่ชุมชนก็อาจจะต่างไปจากของทางโรงเรียนโมคคลานประชาสรรค์อยู่นิดนึง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผลงานของนักเรียนโรงเรียนโมคคลานประชาสรรค์แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกปัดออกมา ก็น่าจะมีการวางในชั้นวางเหล่านี้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการเพ้นสีนะคะ ลงบนผิวของกระถางซึ่งสวยงามมาก ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราว ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสายน้ำที่มีปลาเรื่องราวของกระท่อมนะคะ ที่พักอาศัย เรื่องราวของขุนเขาที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ก็จะเป็นกรุงชิง เขาขุนพนมนี่ค่ะ ก็จะมีนะคะ ซึ่งสวยงาม นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของการหาปลาค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพากันไปดูหม้อไหมคะ มะยิงปั้นหม้อเกาะยอปั้นเบื้องนะคะ วันหลังถ้าเกิดว่าไปสงขลาไปเกาะยอเราจะแวะไปดูกระเบื้องกัน แต่วันนี้อยู่บ้านมะยิงมาดูหม้อกันก่อน หม้อบ้านมะยิงจะมี อัตลักษณ์ของความเป็นหม้อบ้านมะยิงนะคะ ถ้าดูให้ดีจะเห็นว่าลักษณะของผิวดิน ต่างจากปากเกร็ดหรือจาก ทางอีสานนะคะ เพราะว่าตามภูมิศาสตร์ลักษณะของทรัพยากรท้องถิ่นนะคะ เรื่องของดินก็จะต่างกันออกไป นี่ค่ะ เป็นการขึ้นด้วยแป้นหมุนนะคะ ที่ทางภาษาใต้เรียกว่ามอญค่ะ หากสนใจที่จะมาเรียนรู้วิธีการขึ้นมอญนะคะ ขึ้นรูปดินด้วยมอญเนี่ยค่ะ ทาง ชุมชนโมคคลานของเรายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะคะ ท่านสามารถจองในการที่จะเข้ามารับประสบการณ์ท้องถิ่นต่างๆ ไม่ว่าจากกลุ่มของเครื่องปั้นดินเผาเอง กลุ่มของทาง กรงนก กลุ่มของทางวิสาหกิจแพะ กลุ่มของ การนวดบำบัดหัตถบำบัด ตำรับโมคคลานหรืออื่นๆที่เป็นประสบการณ์ท้องถิ่นที่พักหรือการแวะเข้าไป โบราณสถานไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานทางพราหมณ์ที่เรียกว่าโมคคลานหรือโบราณสถานทางพุทธที่เป็นลานธรรมแบบพุทธหรือเป็นแบบพี่น้องมุสลิมอาทิเช่นเรื่องของ สุสานปริเมาะเจ๊เป๊ะท่านก็สามารถติดตามติดต่อเรามาได้นะคะ หรือจะล่องเรือคลองมะยิง คลองโมคคลาน ล่องออกไปสู่ปากพะยิงเราก็มีโปรแกรมเหล่านี้ดีๆรอท่านอยู่เป็นกิจกรรมของชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นจะพบกับ พี่น้องชุมชนโมคคลานไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในวัยตั้งแต่เด็ก ไปจนถึงผู้สูงอายุของเราเตรียมที่จะเป็นมัคคุเทศก์ชุมชนไปพร้อมกัน ด้วยความร่วมมืออย่างดียิ่งจากโรงเรียนประถมและมัธยมนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการผลิต มัคคุเทศก์ชุมชนเพื่อความภาคภูมิใจของเขาเราเริ่มตั้งแต่ป.1 ไปจนถึงม.6 นะคะของโรงเรียนประถมและมัธยมแล้วก็เรา สร้างมัคคุเทศก์จากกระบวนการทำงานของหน่วยงานในภาคพื้นที่ อย่างเช่นอบต.โมกขลานอบต.โพทองที่กำลังเริ่มอยู่ตอนนี้ ก็จะมีผู้มาสมัครเป็น มัคคุเทศก์ชุมชนจำนวน ค่อนข้างจะเยอะยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนการออกแบบของระบบดิจิทัล We Come Together จะเป็นกระบวนการที่รองรับ การทำงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วย ชุมชน ร่วมกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นมาร่วมกันอุดหนุนสินค้าร่วมกันอุดหนุน ท่องเที่ยวประสบการณ์ท้องถิ่นไปกับ We Come Together วันนี้เดี๋ยวมาทางนี้อีกนิดไหมคะ เรามาดูซิมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติม นี่ก็น่าสนใจค่ะ ตุ่มน้ำค่ะ ตุ่มน้ำนะคะไม่รั่วค่ะ เราสามารถทดสอบการรั่วก่อนที่จะนำออกไปให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้านะคะ โดยเอาไป แช่ลงในน้ำ ถ้าเกิดว่ามันรั่วเนี่ยค่ะ มันก็จะมีน้ำซึมเข้ามา ข้างใน เราก็จะไม่เอาออกไปนะคะ เราจะไม่เอาออกไป เราก็ จะ นำไปประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่น หรือเป็นของประดับอย่างเช่นประดับในสวนนะคะ ประดับเป็น ตุ๊กตาดินเผาวางไว้ตรงจุดต่างๆให้สวยงาม ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะ นี่ก็เป็น แจกันนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใส่ เครื่องดื่มนะคะค่ะมีหลายที่ที่สั่งจองเข้ามาเพื่อ เอาใส่น้ำดื่มเพราะว่าภาชนะของเรานี่เป็นธรรมชาติล้วนเลยนะคะ ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็หม้อ นี่อะไรเอ่ยสวยงามมากเลย อันนี้เชิงเทียนค่ะ เชิงเทียน เชิงเทียนขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ค่ะ เราสามารถเอาไปวางไว้ที่บ้านหรือที่วัดหรือในสถานที่ป่ายางหรือที่ไหนก็ได้นะคะ นอกจากจะให้แสงสว่างแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ สำหรับ ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่เราจะชักชวนกัน มาร่วมลอยกระทงดินดิบ ก็มีกระทงดินดิบด้วยเราพากันไปดูกระทงดินดิบนิดได้ไหมคะค่ะ เราจะทำแจกในงานฟื้นฟูโบราณสถานโมคคลานต้องบอกนะคะว่าแจกค่ะ ถ้าเกิดท่านใดมานะคะมารับได้ที่ We Come Together เลยค่ะ เราส่งเสริมประเพณีแบบโบราณซึ่งในอดีตเนี่ยค่ะมีการลอยกระทงดินดิบกัน แล้ว การสืบสานสานต่อก็ไม่ได้จังหวะสักที อุตสาหกรรมดินเผาก็เลือนลางหายจะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูประเพณีของบรรพชนเราจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน เราจะมาร่วมกันลอยกระทงนะคะ กระทงดินดิบนี่ ตอนนี้ เริ่มจากกระทงดินดิบแบบ ปากแบบเข็ดมอนก่อน ตอนนี้มีการออกแบบโดยชุมชนว่าจะเป็นดอกอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น ดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุล ดอกกุหลาบ ดอกมะลิอย่างนี้ค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ว่าจะ ออกมาในรูปแบบไหนให้สวยงาม แล้วก็ถูกใจผู้รับนะคะ เพราะเรา